วิธีการพับกุหลาบใบเตยดอกบานค่ะ เราไปดูวิธีการพับกันเลย ให้เพื่อนๆนำใบเตยมานะคะ จากนั้นหันฝั่งสีด้านเงาเข้าหาตัว และเว้นความยาวของก้านอยู่ที่ 4 นิ้ว จากนั้นพับหักมุมใบเตยไปทางด้านหลัง มุมใบเตยด้านซ้ายพับไปขวาให้อยู่กึ่งกลาง มุมด้านบนพับไปฝั่งตรงข้าม ให้เป็นการพับเพียงครึ่งใบ จากนั้นหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาให้ครบ1รอบ หมุนให้เป็นลักษณะเกสรตรงกลางเล็กๆค่ะ เมื่อครบ1รอบแล้วนะคะ บังคับมุมตรงส่วนนี้ ให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมเล็กๆค่ะ จากนั้นพับตรงส่วนนี้นะคะไปฝั่งตรงข้าม และหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา บังคับมุมด้านบนให้เป็นสามเหลี่ยม พับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม หมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา ทำในรูปแบบเดิม ให้มุมด้านบนเป็นมุมสามเหลี่ยม พับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม หมุนซ้ายไปขวา ทำในรูปแบบนี้วนไปจนกว่าปลายใบเตยจะเหลือความยาวอยู่ที่ 3 นิ้วค่ะ พับหักมุมและหมุนเก็บมุมไปเรื่อยๆเลยนะคะ และเมื่อปลายใบเตยเหลือความยาวตามที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเก็บปลายใบตรงส่วนนี้ ด้วยวิธีการหั่นตรงส่วนของก้านเขาขึ้น แล้วก็พับหักมุมตรงส่วนนี้เข้าไปหาฐานคอดอก พับหมุนวนไปจนกว่าจะครบ1รอบ เมื่อครบ1รอบแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าปลายใบเตยจะเหลือเพียงเล็กน้อย จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน และเราก็จะเก็บตรงส่วนของปลายใบไว้นะคะ หรือจะไม่เก็บก็ได้ตรงนี้ แล้วแต่ความชอบเช่นเดียวกัน เมื่อได้มุมใบตามที่เราต้องการแล้ว ตรงส่วนของฐานคอดอกด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็นำแม็กมาเย็บค่ะ เป็นการเย็บให้ติดกับฐานคอดอกเลย เย็บย้ำ 2-3 รอบก็ได้นะคะ กันหลุด นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้การพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปแบบนี้สวยงามมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ